สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อเตียนหัวแต่แพ็คของเดียวครับพี่น้องมันนี่หลายแห้งทั้งอึงทั้งกบทั้งปลาแดก นะครับอึงอึงไข่ยี่สิบโลเบิดแล้วครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งตลาดน้ำ เสียของไปส่งแล้วสิเขาไปเบิ่งตลาดแล้วก็สิไปงานต่อมื้อนี้มี มีงานล่ำซิ่งมินินะครับเป็นงานแต่งเขาเจ้า <coughs> นะครับรับงานไปพร้อมกับทีมงานรถแห่นะครับ ทีมงานรถแห่ร้อยวันแมนโชว์นะครับเนี่ยมื้อนี้แต่ว่าจะไปส่งของก่อนใส่แล้วลูกน้องแต่มาโยกเข้า ขึ้นรถก่อนนะครับพี่น้องโอ้ยหัวแต่แพกแล้วครับเหงื่อแตกเหงื่อเตียน นะครับเดี๋ยวสิเอาไปเอาปลาแห้ง กับปลาแดกอีกครับพอท่านพ่อเดี๋ยวสิกกองพ่วงไปนำก่อนนี่ครับพี่น้อง เตรียมส่งมานี่ครับ ทั้งผักติ้วน้ำเดี๋ยวสิไปจอดรถเก็บผักติ้วอยู่กลางดงกลางป่าอยู่นี่ นะครับเนี่ย เอากองพ่วงไปนำ เพราะว่าย่างปลาแห้ง กับปลาแดก นะครับเดี๋ยวสิเขาไปเอาตลาดพ่อพี่น้องไปรอเบิ่งตลาดน้ำกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปส่งของก่อนบัดนี่แล้วจะจอดรถเก็บผักติ้วน้ำอ่ะไปกันต่อเลยนะครับขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ครับเนี่ยครับ ส่งของมือนี้นะครับเด้อถ้ารับเลยครับสำหรับอึ่งไข่กับกบหน้านะครับเดี๋ยวก็ฮอดนะครับบ่เกินสองมือครับพี่น้อง อาพี่น้องจอดข้างทางพี่น้องครับบัดนี้ อันจอดรถเก็บผักติ้วให้เพิ่นก่อน ผักติ้วก็แก้เบิดแล้วล่ะ เพิ่นว่าจะได้ผักติ้วว่าแต่พี่น้องเลยจอดรถเก็บผักติ้วให้เพิ่นนำส่งไปเพิ่นพร้อมนะครับพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นว่าจะได้ผักติ้วนะครับ นี่ครับผักติ้วครับจัดเลยกำลังเก็บโอ้แต่ตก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  ผักติ้วก็จะแก่เบิดแล้วล่ะพี่น้อง ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีใบอ่อนแล้ว นะครับ เก็บผักติ้วไว้ให้เพิ่นก่อน เพิ่นฝากเก็บผักติ้วโอ้ฟังผุนก็งามเดี๋ยวข้ามไปเบิ่งผักติ้วขาวฟังผุนก่อน ติ้วหรือเต่าผักติ้วผักติ้ว โอ้ เก็บผักติ้วไปให้พี่น้องเพิ่นสั่งมานะครับเพิ่นจะได้ผักติ้วว่า นี่ครับหนวดอ่อนๆทั้งนี้ ทั้งนี้อ่อนกว่าครับพี่น้องเอา จอดเก็บน้ำข้างทางนี่ละ ผักติ้วอ่อน มันจังบ่ได้ซื้อนะครับเก็บผักติ้วไปให้เพิ่นเลย นะครับ บ่ได้ซื้อตลาดยากครับผักติ้วนะเก็บอรรถน้ำข้างทางนี่หลาย นะครับผักติ้วกำลังงามๆพี่น้องครับยอดอ่อนๆนี่ครับนี่ ยอดอ่อนๆยอดอ่อนๆตัวแก่ก็มีตัวอ่อนก็มีเอา เก็บผักติ้วเก็บผักติ้วโอ้ฝนลิ้นล่ะพี่น้อง ย่านส่งของพ่ท่านกับพ้องกันทั้งสิไปงานพร้อม ทั้งสิไปเลาะตลาดของปลาพร้อมพี่น้องเอ้า จะเป็นหยังแน่ละมื้อนี้ เออ เพิ่นว่าฝากเก็บผักติ้วมาให้ได้เลิกก็เลยเก็บไปเพิ่นครับพี่น้องเนี่ย ทั้งแก่ทั้งอ่อนเด้อครับเด้อ นี่เอาไปน้ำกันเบิดเพราะว่าช่วงนี้ผักติ้วมันจะแก่แน่ละละ ใบบักติ้วไปต้มส้ม นี่ นะครับเอา พี่น้องแฟนครับ เอฟ ซี เพิ่นสั่งมาว่าจะได้ผักติ้วซื้อให้ข่อยในเด้อบ่ซื้อดอกพี่น้องนะครับเก็บเอานี่ล่ะ นะครับโอ้ยฝนลิ้นเรา ไป ได้แล้วได้แล้วนะครับเดี๋ยวเก็บอีกจังหยอดสองหยอดก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปรอเบิ่งตลาดน้ำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้มีหยังครับเดี๋ยวจ่าเราสิพาเข้าตลาดครับคลิปนี้อย่าเพิ่งไปไสครับตามมาเลยเข้าตลาดต่อครับ ฮอดตลาดแล้วครับพี่น้องครับเลียงเลียงมาใส่พี่ละทางแรกพี่ละ แนวเพิ่นสั่งไว้ก็คือไข่มดแดงพี่น้อง ถุงละโลบ่ยายเนี่ย เอาตัวไหนสดๆใหม่ๆเอาไว้ข่อยนะ ใหม่นะ ไข่มดแดงหนึ่งโลนะครับอันนี้เพิ่นสั่งมาตั้งแต่พุ่นละใส่อะไรมาแข้งคอนี่บ่ไม่แข้งคอบ่นี่ ไม่แข้งคอโลนึงบ่นี่อ้าวโลหนึ่งเอาไปแมงแข้งคอครึ่งโลหรือโลนึงก็ ครึ่งโลอ๋อ เออไข่มดแดงโลนึงอันนี้ครึ่งโลเนาะเอาแมงแข้งคอเนาะตัวนี้เนาะมีปีกแล้วแมงแข้งคอโอเค อันนี้ด้วยครึ่งโลนี่เลยครึ่งโลอันนี้ครึ่งโลเนาะ จะเอาครึ่งโลเด้อ เออโอเคครับเอาครึ่งโลเพราะว่าเพิ่นสั่งมาตามออเดอร์ อ่าไข่มดแดงครึ่งโล โอ้ไข่มดแดงโลนึง แมงแข้งจิกแมงแข้งคอมีหยังอีกละบ้านี้เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งก่อนพี่น้อง นะครับตามออเดอร์ สั่งมาจากไหนก็เอาให้จังสั่นละครับพี่น้องโอ้ปลาแดกปลาแดกน้ำใจ ปลาแดกแล้วก็ปลายอน
ดากตัวนี้มันมีอะไร
ปลาแดกนี่ดิปลาแดกปลาแดก ปลาแดกปลาน้ำโขงหนึ่งสองสามสามกระปุก ปลายอนแห้งด้วย อืม อืม เอาแต่ปลาแดกก่อนพี่น้องโอ้ ทั้งสิไปงานล่ำเนี่ยยันบ่ทันกับพ้องกันเอาอึ้งหยังบัดนี่ ตัวแดงๆนี่อึ้งหยังนี่โอ้อึ้งอัน อึ้งอ่าง โอ้ อึ้งอ่างมีอยู่พี่น้องครับแต่ว่า บ่มีอึ้งเผากับอึ้งหยางบ่ค่อยเห็นมื้อนี้เนาะ มีแต่อึ้งอ่าง อึ้งอ่างอึ้งอ่างเพิ่นสิฮ้องผู้เดียวว่าดอกงอง งอง คอง แม่นยังแคนเอวอ่อนตอนคอง นี่ทำแม่ บุ้มบัมบุ้มบัมหนีเลย เสียงอึ่งห้องของพ่อใหญ่ซุปเปอร์เน่าปุ้ยกบหน้าพี่น้อง ออเดอร์อันกบหน้านี่ละตอนนี้เอาไปเฮ็ดไว้ประมาณเกือบยี่สิบโลพี่น้องนะครับมัวแต่ได้ออกไปประมาณสิบกว่าโลละเหลืออยู่เจ็ดแปดโลพี่น้องเอ้าบ่ทันเอาไปดอกมื้อนี้ มื้อนั้นเอาไปยังหลายอยู่กบหน้านะครับพี่นา โอ้ยกบหน้าอีแท้ได้พี่น้องเอ้ยนี่นะครับไม่มีกบเลี้ยงเลยครับมีแต่กบนาเพราะว่าช่วงนี้กบเลี้ยงเพิ่นบ่เอามาขายกบหน้าออกหลายแล้วฝนตกปุ๊บออกปั๊บเลย อืม คักคักคักอึ้งก็มีแต่อึ้งนี่ละ งอง คอง แม่นยังแคนเอวอยู่หันของไปทำแม่ตุ๋มติ๋มตุ๋มติ๋มไปอาลาดเลย <laughs> ได้แล้วบ่ยายของข่อยน่ะ เออสิไปแพ็คเรียนนี่ละ มีหยังแน่ ไข่มดแดง ไข่มดแดงแมงแคงสองอย่างปลาแดกดิ
แดกสามปุก
ปลาแดกสามกระปุกจ้า อ่าตัวเล็กกระปุกหนึ่งแล้วก็ตัวใหญ่สองกระปุก เหรอเอามาเลยถ้างั้นรวมกันมาเลยสามกระปุกจัดไป ปลาแดก ใส่ละนี่เพิ่นเพิ่นว่าให้เอาตัวหน่อยตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่ง โอ้ไปสาบเอาเนาะเอา เออสามปุกไปอุ้ยมีตัวงามหอมๆเลยปลาแดกปุก
ใส่รถไปใส่บัตร
นี่ละเดี๋ยวผมมันไปเบิ่งของครบก่อนเอาไว้นี่ก่อนมันสิลืม มีหยังแหน่ก่อนก็สิลืมกันในบาทนี่
นี่แม่งแข้งใหญ่แม่งแข้งน้อย
จ้า แม่เฒ่าเอื้อนแม่เปียงบ่มีผู้ใดสั่งบ่มื้อนี้แม่เปียงเนาะ
เป้ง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 
แม่เปียงคือบ่มีผู้ใดสั่งมื้อนี้ซะเด้ สิฟ้าวไปส่งของแล้วก็สิฟ้าวไปงานล่ำต่อซะเด้ อืม แมงแคงแม่เปียงแม่เฒ่าเพิ่นว่าให้มาเบิ่งอิหยังก่อนว่างั้นกบแห้งบ่ คือว่ามีกบแห้ง แต่กบสดก็ขายอันกบกบสดก็ขายท่านเบิดอยู่ แม่เฒ่าวันมาคุ้มให้ซื้อกบแห้งพะนะนี่ครับพี่น้องครับ กบแห้ง พ่อใหญ่เราเฮ็ดเองวะติ ป๊าดพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย สองสี่หกเจ็ดแปด โลหนึ่งแล้วนะนี่ถุงละโลวะนี่พี่น้องแต่ว่ามันเป็นกบแห้งซื่อครับพี่น้องครับนี่ ถุงละโลวะนี่นี่ กบแห้งกบแห้งเอาบ่ได้จังไดพี่น้องครับเดี๋ยวจานลอยสิเหมาเบิดนี่แต่ว่าเสียไปไว้ซื่อๆดอกว่า สิมีคนซื้อบ่เอาไปก่อนกบแห้งพ่อใหญ่เราเฮ็ดเรียบร้อยหอมบ่ใหญ่ หอมเลยเป็นบ่ เอาเอาเอาเบิดโลดเอา เอา อีแม่แล้วว่ามีหน่อยเดียวเอาให้เล่าซะแล้วก็เอาเบิดเลยนั่นล่ะพี่น้องผู้ใดจะได้กบแห้งสั่งมาเลย กบแห้งก็มีกบสดก็มีนะครับเอา เอาไว้ก่อนแม่เดี๋ยวลูกมาหาจ้าจ้าโอเคครับใส่เลยใส่เลย อ่า ฝากไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวลูกจะลืมเดี๋ยวลูกกลับมาเอา
จ้าจ้า
โอ้ยไข่มดแดงแม่เปียงบ่มีในออเดอร์เลยพี่น้องเอ้ย เสียดายเสียดายหลายอยู่มานี่อือ เอา ไปหาเบิ่งอันเพิ่มเติมอีกก่อนอันนี้ก็ไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวก็สิลืม อึ่งบ่ได้แล้วเนาะอึ่งเนาะอึ่งไข่เนาะ จะได้อึ่งไข่น่ะพี่น้องสั่งมาหลายๆ โอ้ย อึ่งไข่บ่มีเลยมีแต่อึ่งอ่างกับกบหน้า อึ่งบ่ทันมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเห็ดปวกเพิ่นสั่งไว้ตั้งแต่หลายมื้อแล้วก็บ่ทันได้อยู่เห็ดปวกก็ดี หาเห็ดปวกอยู่นี่ มีแต่อึ่งอันเดียวกันนี่ล่ะออกไป บ่ ปาด ก็บ่ธรรมดาเนาะ หกร้อยห้าสิบก็บ่ธรรมดากิโลนึงบ่ธรรมดา อันไหนอันไหนก็เอื้อนยังก็หั่น
อันนี้มีออเดอร์อยู่
อ๋อ กบแห้ง บ่ทันมีออเดอร์แต่ว่า ถ้าให้พี่น้องเบิ่งก่อนเทื่อเพิ่นสั่งมากบแห้งเด้อพี่น้องเด้อ กบนาเนาะ กบนาเราเองนะ กบนานะครับเนี่ยอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นมีอยู่คือกันนั่นล่ะนี่ก็ดีเอ้า แต่ว่าบ่ทันมีออเดอร์เข้ามาก็เลยบ่กล้าเอาไปพี่น้องครับอืม โอ้ผักกระแยงหอมๆอืม หนังเข้มหนังเข้มเอาเนี่ยคือมีแมงจีนูนมานี่ มีแมงจีนูนพร้อมถุงหนึ่งมานี่
ขุดเนาะ
โอ้ไปขุดเอาติอืม
ขุดมันใครตัวยาก
โอ้ยหนังเข้มมันแต่สะอ่อนคือยังไงพี่น้องเอ้ย เอาไปจีเนาะหอมๆเนาะกินกับข้าวฮ้อนๆคักขนาด อืม ปลาโขงตัวนี้ ปลาตุ้มปลาตุ้มล้าน ปลาดพุ่นน่ะ งามเนาะมีแต่ตัวกลางมาม
เอาป่าน้ำของได้นั่น
ก้อยดู ก้อยครับกับปลาน้ำของเราครับ กับปลาน้ำมูลที่อยู่บน <laughs> ปลาน้ำของครับเขาอยู่ฝั่งของครับ ปลาน้ำของพุ่นน่ะโอ้ดอกแค
โอเคสิบบาทสิ
ดอกแค่ปลาต้องเอาไปต้มซุป มอบดอกแค เนี่ย บักพริกหลอ ปลาที่แมงแข้งถ้าพี่กะหลายคือกันแม่เปียงกะหลายคือกันพี่น้องเอ้ยอิหยังเกาะอิหยังเกาะ เมาอิหยังเกาะว่าหั่นได้ยินว่าเมาเมา พักน้ำ โอ้พักน้ำไม่เท่า ไม่เท่าว่าพักน้ำมาสั่น
ไม่เท่าหันลูกเคยบ่ซื้อน้ำจักเทื่อ
ลูกสาวบ่มาบ่ซื้อหัวมันแล้ว <laughs> เอิ้นลูกสาวมาแล้วกัน <laughs> เออไม่แต่แม่เฒ่าบาดนี่เออเออขอลืมแล้วได้เขียดแหงข่อยดิมีอยู่ในออเดอร์มีอยู่ในเขียดแหงน่ะ เขียดแหงอ่ะร้อยหนึ่ง เขียดแหงร้อยหนึ่งแล้วก็ปลาย่อน ปลาย่อนจักร้อยหน่อหนึ่งสี่ ห้าหก ปลาย่อนหกร้อยยายจัดให้ข่อยแน่ ปลาย่อนหกร้อยอืมเอา จัดมาจัดมา
พายกายลึกๆนั่นเห็นอยู่บ่พักน้ำหน่อไม้
เห็นอยู่จ้าโอ้ยไปบังอีกก่อนถ่ายกายลึกๆเห็นว่าพักน้ำมาสั่นเอ้าเนี่ยพักน้ำพี่น้องพักน้ำเอาน้ำหวยเออน้ำไม้นี่ก็น้ำหวยเอาน้ำจะนั่งก็มี เออเอาขอสิ <laughs> เอาของไปส่งก่อนขอสิบ่ท่านงานข่อย ไปล่ำอยู่บ้านเจียดมานี่งานแต่งเขาเจ้าใกล้ๆนี้เด้ บ่ฮู้คือกันครับแต่ว่าเขาเจ้าจ้างแล้วเลยไป จ้าจ้าอยู่ใกล้นี่ล่ะบ้านเจียดนี่ล่ะ <coughs> เอาโอเคพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละนะครับเดี๋ยวจะไปส่งของก่อนมันสิบ่ทันเวลานะครับตึงสิไปงานต่อนะครับพี่น้องอ้าวใครใดอะไรก็ทักทายมาพี่น้องเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิม add ไลน์มาเลยยิ่งดีนะครับเถื่อจานร้อยบ่ว่างบ่มีเวลารับสายนะครับ add ไลน์มาเลยนะพี่น้องเด้อนะครับจวดจวดจวดไปแล้วไปแล้วคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละส่งของก่อน